ธรรมบทภาคที่เจ็ดหน้าที่ห้าสิบแปดนะครับเรื่องภิกษุห้าร้อยรูปหรือปัญจสตภิกษุ ในวันนี้นะครับเริ่มแปล ตั้งแต่เตกิระสัทธริ เป็นต้นไปครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การแปลนั้นท่านที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะครับติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะฮะ หรือติดตามย้อนหลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งนะ <laughs> กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ การแชร์นั้นสำคัญครับ การแชร์นั้นสำคัญมากขอให้แชร์แชร์ลงที่ หน้า Facebook ของตัวเองก็ได้ แชร์ลงที่หน้า Facebook ของผมก็ได้ แชร์ลงที่ Facebook ของกลุ่มสมาคมบาลีประเรียนก็ได้หรือแชร์ไปใน ไลน์ต่อ ไลน์ก็ได้ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการสนับสนุนผมเดี๋ยวผมจะพูดความลับให้ฟัง ตั้งแต่วันที่สิบห้ามาจนถึงวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมนะสิบห้ากรกฎาคมหนึ่งสิงหาคมครับผมได้แรงการสนับสนุนน้อยมากครับก็เลยต้องขออย่างนี้ น้อยเนี่ยน้อยขนาดไหนครับ ได้ค่าโฆษณาทาง YouTube นี่ครับ มือผมเลยครับ <laughs> หนึ่ง ยู เอส ครับโอ้โหวันละบาท <laughs> พูดแล้วอยากหัวเราะไอ้เหงือกแห้ง นะก็อย่าลืมสนับสนุนกันก็แล้วกันเนาะ นะครับอ่ะมาดู เริ่มต้นเลยนะครับกิระ ได้ยินว่า เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น นะตรงนี้ขึ้นมา อาจจะพิมพ์ไม่สะดวกเหมือนเครื่องอีกเครื่องนะเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นพอมาถึงตรงนี้นะ มันเป็นประโยคแทรกครับ ถ้ามันไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยมันจะสังเกตยากมาก สังเกตยากจริงๆครับตรงนี้ สัทธริชนะปทจาริกังจริตวาปุณสาวัตถิงอาคเต ประโยคแทรกลักษณะครับสัทธริ ครั้นเมื่อพระศาสดา จริตวาเสด็จเที่ยวไปแล้ว ชนะปทจาริกัง สู่ที่จาริก ในชนบท อาคเตเสด็จมาแล้ว สาวัตถิง สู่เมืองสาวัตถี ปุณะอีกนะตรงนี้มันเป็นประโยคแทรกนะครับเป็นประโยคแทรกเข้ามาต่อไปก็เข้าสู่ประโยคโหมดปกติครับ นิสีทิตวา นั่งแล้ว อุปฐานศาลายัง ในศาลา เป็นที่บำรุง อุปฐานะอุปฐานะก็คืออุปถาก ตัวนี้ความหมายก็คือในศาลา เป็นที่บำรุงนะครับในศาลาเป็นที่บำรุง เสร็จแล้วนะฮะต่อไป เข้าเลขใน นะครับเข้าเลขในตรง นะซึ่ง มันมี อิติอาทินาเห็นไหมครับอิติอาทินา อาสัคโรติอาทินานเยนะ นั้นตัวเปิดนะครับตัวเปิดก็คือตัวกเถสุงเนี่ยกเถสุง เอ่อท่านปัญจวิทย์พยายามเข้านะแต่ยังเข้าไม่ได้ คือมันเป็นเพราะเหตุอะไรนี่ก็ยังไม่รู้กเถสุง กราบทูลแล้ว มัคคะกถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งหนทาง อารัพภปรารภ อัตนา วิจริตะมัคคัง อัตนาวิจริตะมัคคัง ซึ่งหนทางอัตนาอันตนวิจริตะเที่ยวไปแล้ว ในลักษณะของการแปลแบบนี้ อัตนาเป็นการแปลเข้าครึ่งศัพท์นะครับเป็นการแปลเข้าครึ่งศัพท์เนี่ยเวลาผมนั่งสอนก็จะประมาณนี้นะให้เห็นว่า โอ้บรรยากาศของการสอน นั่งนานครับกว่าจะได้เป็นคลิปเป็นคลิปไปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะวันนี้ท่าน ที่ดูทางอยู่เฟซบุ๊กนี่ก็จะเห็นว่าโอ้ นี่มหากรภพมันสอนขนาดนี้เลยเลยนี่ <laughs> อัตนาวิจริตมัคคัง ซึ่งหนทางอันตน เที่ยวไปแล้ว นะนี่อันตนเที่ยวไปแล้วนี่ครับวิจริตะตรงนี้ นะ อ่ะมาดูต่อไป อิติอาทินานเยนะโดยใน เป็นต้นว่า มัคโค อันว่าหนทาง มัคโคอันว่าหนทาง อสุกะคามสะของบ้านโน้น อสุกะคามโตจากบ้านโน้นสโมสโมเป็นหนทางเสมอ โหติย่อมเป็นสโมเป็นหนทางเสมอโหติย่อมเป็นนี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นประโยคที่เลียนแบบกัน ทีนี้นะผมอยากให้ท่านสังเกตนิดหนึ่งนะสังเกตนิดหนึ่งก็คือว่าอันว่าหนทางของบ้านโน้นจากบ้านโน้น ตัวไหน มันเข้ากับตัวไหนคือผมไม่ได้มองที่ทาง หน้าจอ Facebook นะเพราะว่าไอตัวหน้าจอของผมมันอยู่ตรงนี้นะเป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างหน้า ส่วนท่านใดที่ติดตามอยู่ทาง Facebook ครับ นะ ไปดูทางช่อง YouTube ตอนนี้ผมไลฟ์สดที่เห็นเป็นตัวหนังสือทางช่อง YouTube นะครับ ไลฟ์สดเป็นตัวหนังสือทางช่อง YouTube ครับขอให้ไปที่ช่อง YouTube กรภพสีสันนะฮะ ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะช้าชักช้าไม่ทันการ ต่อไปครับประโยคต่อไปเนี่ยคือมันเลียนแบบกันหมดเลย เลียนแบบกันหมดเลยยกเว้นคำว่าสโมคำเดียวนี่ แล้วก็ยกมาสายนี้แล้วก็ขึ้นโหติมาเหมือนเดิมนะฮะ ต้องขึ้นโหติด้วย มัคโคอันว่าหนทาง อสุกคามสะของบ้านโน้น อสุกคามโต จากบ้านโน้น สะ สักขโรสะสักขโรเป็นหนทางเป็นไปกับด้วยกรวด สักขระนี่แปลว่ากรวดนะ เป็นหนทางเป็นไปกับด้วยกรวด โหติย่อมเป็น ต่อไปครับ ขึ้นมาเหมือนเดิมครับเนี่ยเลียนแบบประโยคกันครับมัคโค อันว่าหนทาง อสุกาคามสะของบ้านโน้น อสุกาคามสะของบ้านโน้น อสุกาคามโต จากบ้านโน้นอสัคโรเป็นหนทางไม่มีกรวด โหติย่อมเป็น อิติอาทินา ดังนี้เป็นต้น ถ้าเราไม่ได้แปลไปตรงนี้ นะก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งครับใน เรื่องของการแปลนะฮะจะลำบากนิดหนึ่งต่อไปนะครับ สัทธาอันว่าพระศาสดา ทิสวา ทรงเห็นแล้ว อุปนิสยังซึ่งอุปนิสัย อรหัตตสะแห่งพระอรหันต์ เตสังภิกขูนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อา คันตวาเสด็จมาแล้ว ตังฐานังสู่ที่นั้น อานิสินโน ประทับนั่งแล้ว ถ้าเราจะแปลให้สัมพันธ์ได้นิสินโนตัวนี้ ให้แปลว่าผู้ ประทับนั่งแล้วหรือผู้นั่งแล้ว มีคำว่าผู้มาตัวหนึ่งเราจะเห็นเลยว่า ตัวนี้เราจะสัมพันธ์อย่างไร นิสินโนผู้ประทับนั่งแล้ว ปัญญตาสเน บนอาสนะ อัน บุคคลปูลาดแล้ว เสร็จแล้วก็เป็นการเปิดอ่าเป็นเป็นประโยคแบบครับกายนุถะภิกขเวเนี่ย วจเนปุจิตวานะครับปุจิตวา ตรัสถามแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัฏฐะตัวนี้ขึ้นตุมเหมา ตุมเห อันว่าเธอทั้งหลาย สันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้ว กถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว กายนุอะไรหนอ อัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ เสร็จแล้วก็มาต่อไปครับ วุตเตขึ้นวจเน วจเน ครั้นเมื่อพระดำรัส อิติว่า เลียนแบบประโยคหน้ามาทั้งหมดเลยนะ มยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย สันนิสินนา เป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้ว กถายะ ด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว อิมายะนามะชื่อนี้ อัฏฐะ ย่อมมี เอตระหิในการนี้อิติดังนี้ ภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายวุตเต กราบทูลแล้ว นะครับ เกรียงศักดิ์เรือนสอนสวัสดีครับอ่าเข้ามา ตอนนี้ก็ไลฟ์สอนบาลีอยู่นะฮะ จะสนับสนุนสินค้ากาแฟยาสีฟัน ก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ต่อไปครับเปิดเลขในวัตวา ตรัสแล้วอิติว่าเข้าไปในเลขในเนี่ยสังเกตดูการทิ้งช่วงของ อตัว ทิ้งช่วงนะครับของตัว ลูกน้ำ แต่ละประโยคแต่ละประโยคให้ดูนะ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อะยัง มัคโค อันว่าหนทางนี้ พาหิระกะมัคโค เป็นหนทาง มีในภายนอก ครับอัมหะย่อมมีครับท่านพระครู ท่านพระครูติดตามทาง YouTube นะครับจะเห็นตัวหนังสือด้วย เข้ามาทาง ไลน์ ก็ได้ครับ ขออภัยเข้ามาทาง Zoom ก็ได้นะครับขอให้ท่านพระครูติดตามทาง YouTube นะครับ YouTube ตอนนี้เห็นตัวหนังสือเห็นหน้าจอทาง Zoom นะฮะ เพราะว่าตรงนี้ผมไลฟ์ให้เห็นสินค้า <laughs> ให้เห็นสินค้า นานๆทีครับนำเอาสินค้ามาโชว์ อายังมัคโคอันว่าหนทางนี้พาหิระกะมัคโค เป็นหนทางมีในภายนอก โหติย่อมเป็น แล้วก็ต่อไปครับภิกขุนานามะอนิตุงเป็นประธานครับ ภิกขุนานามะอริยมัคเค กัมมังกาตุง อันว่าอันภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุ กาตุงกระทำ กัมมัง ซึ่งกรรมหรือซึ่งการงานก็ได้ครับอริยมัคเค ในอริยมรรควัตติย่อมควร ขึ้นประโยคต่อไปภิกขุอันว่าภิกษุ กะโรนโต เมื่อกระทำตัวนี้แปลว่าเมื่อ กะโรนโต เมื่อกระทำ เอวังอย่างนี้ปมุจจติย่อมพ้นสัพพะทุกขาจากทุกทั้งปวงอิติดังนี้อภาสีได้ตรัสแล้วอิมาคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ สังเกตดูคำว่าสัพพะทุกขา แปลว่าจากทุกทั้งปวงครับ อ๋อครับนมัสการกราบขอบพระคุณครับท่านพระครูยังมาแอบดูอยู่ให้กำลังใจผม อ่าก็ถ้าเกิดว่าสะดวกก็ดูทาง YouTube ก็จะได้เห็นเป็นตัวตัวหนังสือครับ อ่าตอนนี้ก็ ไลฟ์สดอยู่นะฮะ ถ่ายทอดออกสองช่องทางครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ท่านที่เรียนอยู่อย่าเพิ่ง <laughs> ต้องขอขอเว้นช่วงนิดนึงเพราะเดี๋ยวโฆษณาด้วยครับนิดๆหน่อยๆครับ อ่าต่อไปนะครับ ตรงนี้ยากมากครับ อันดับแรกเลยก็คือจะต้องแยกศัพท์ให้ออกนะแยกศัพท์ให้ออกมัคคานังอัตถังคิโก เศธโธสัจจานังจตุโรปทาวิราโกเศธโธธัมมานังทิปาทานังจักขุมาแปลว่ายังไงครับ <laughs> ดูเขาแปลว่ายังไงอ่ะมาดูครับ ดูตามลำดับคาถานี้ดีมากเลยครับไม่ยากแต่เนื้อหาดี ไม่ยากนะครับคือเป็นคาถาที่พูดถึงอริยสัจสี่ตัวเนี้ยคาถาอริยสัจสี่เลย เหมือนว่าอยู่ในบทสวดบทใดไม่รู้นะผมไม่มั่นใจว่ามันมันมีอยู่ในบทสวดมนต์อยู่ครับ อ่ามาดูนะครับ เป็นการแปลถอนนะครับ แปลถอนก็คือมัคโคครับมัคโค มัคคานังอัตถังคิโกมัคโค อันว่า ขีด อันนี้ถอนฮะ ถอนมัคคานังเนี่ย มัคคานังตัวนี้ถอนไปหาอัตถังคิโกมัคโค อันว่า ขีดมัคคานังแห่งหนทางทั้งหลายหนาขีด หนทางอันประกอบด้วยองค์แปด เศรษโถ เป็น แปลเป็นวิกติกตาเป็นหนทางประเสริฐที่สุด โหติ ย่อมเป็น ต่อมาครับ สัจจานังจตุโรปทา นี่ครับถอนเหมือนกันนะฮะถอนเหมือนกัน แต่ว่าให้ขึ้นเศรษฐาโหนติ อย่าไปโหไปโหนนะฮะ ดูประธานให้ดี ประธานเป็นเอกวจนะ หรือว่าประธาน เป็นพหุวจนะตัวเนี้ยเพราะว่าเราจะขึ้นโหติ เราจะขึ้นโหนติก็ต้องดูว่ามันเป็นเอกวจนะ หรือว่ามันเป็นพหุวจนะครับ นะ และถอนเหมือนเดิม สัจจานังจตุโรปทาอันว่า ขีด สัจจานังแห่งสัจจะทั้งหลายหนา ขีด ปทาบททั้งหลายจตุโรสี่ เศรษฐาเป็นบทประเสริฐที่สุดโหนติย่อมเป็น ไม่ขึ้นมาเราก็เสียปอแล้วครับ ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆเลยครับ แต่ มีโอกาสเสียแต้มสูง ต่อมาครับ ตัวนี้ตัวถอนมาอยู่ข้างหน้าฮะธรรมานังโอ้โห วิราโคเศโธธรรมานัง จริงๆแล้วนะฮะ มันจะเรียงแบบนี้ครับแบบประโยคอื่นๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ธรรมานังวิราโค อันว่าขีดแห่งธรรมทั้งหลายหนา ขีดวิราคะ เศโธ เป็นธรรมประเสริฐที่สุดโหติย่อมเป็นตัวนี้โหนะ โหกับโหนเนี่ยมันต่างกันยังไง ต่างกันอยู่ที่ประธานนะถ้าประธานเป็นเอกะมันต้องโหถ้าประธานเป็นพหุมันต้องโหนครับ ตอนนี้โหนวิราโคเนี่ยโหน ซึ่งตัวเศรษโถจริงๆแล้วนะฮะตัวเศรษโถตัวนี้คือแปลเป็นวิกติกตาในโหติ ต่อมาอีกครับจะอันหนึ่ง ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ขึ้นมาสัตตานัง สัตตานังแล้วก็ สัตโต ตถาคโต แล้วก็เศโธ ขึ้นเยอะเลยครับโหติ นี่คือที่ขึ้นมาของคาถาตัวนี้ ท่านคิดว่าท่านมั่นใจว่าจะขึ้นมาได้ไหมล่ะ เดี๋ยวลองไปเช็คดูในแก้อัดสิ เนี่ยในแก้อัดตรงนี้ครับ มีไหมมีไหม ในนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มีครับในแก้อัดก็ยิ่งไม่มี ฉะนั้นมันจึงเลย เลยสร้างความยากให้กับเราเยอะเลย จะอันหนึ่ง ทิปทานังสัตตานัง จักขุมาตถาคโตอันว่าขีด สัตตานังแห่งสัตว์ทั้งหลาย ทิปทานัง ผู้มีเท้าสอง ทิมาจากทวินั่นแหละครับ หรือจากทุแปลว่าสองนะ แล้วก็ปะทะแปลว่ารอยเท้าหรือเท้า อันว่าขีดแห่งสัตว์ทั้งหลายผู้มีเท้าสองหนาขีด พระตถาคต จักขุมาผู้มีจักษุ เศรษโธ เป็นผู้เจริญที่สุดโหติย่อมเป็น ยากครับนะยากจริงๆครับยากจริงๆ อ้าวต่อไปครับ เอโสเอวะมัคโค อันว่า หนทางนั่น อันว่าหนทางนั่น ทรงศักดิ์ครับสวัสดีครับนมัสการสวัสดีผมเออไม่รู้ว่าเป็นพระหรืออันว่าหนทางนั่น นั่นเทียว นะครับเอเสวะมะโคอันว่าหนทางนั่นนั่นเทียวโหติย่อมมีวิสุทธิยาเพื่อความหมดจดวิเศษ ทัศนสะ แห่งทัศนะ แล้วก็นัตถิอัญโยอัญโยนะฮะ นัตถิอัญโย สวัสดีป้าบัวแก้วครับศรีสังกำลังสอนหนังสือครับ เดี๋ยวก่อนนะ สัญญาณหาย โทรศัพท์เข้าหรือเปล่า ถึงแบตหมด
แบบหมด
เองกับบวย
ที่ชาร์จกันมาค่ะ ชาร์จไปด้วยนี่ไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ไลฟ์ละไลฟ์ทางนั่นอย่างเดียว ตอนนี้โชว์อันนี้ ไหนๆก็ต่อเนื่องแล้วเลย ทำต่อเนื่อง พอดีแบตหมดครับขออภัย สักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งคำว่านัตถิอัญโยที่เราแปลไปเมื่อสักครู่นี้ มันไม่ควรที่จะมาอยู่ตรงนี้ครับเพราะอะไรเพราะว่ามันคนละประโยคกับคำว่าทัศนสวิสุทธิยา นี่คือจุดตายเลยครับ นะจุดตายของเราเลยครับเพราะว่า นะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้แปลไปไม่ได้ดูไป ตรงนี้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยจริงๆเอโสเอวะมัคโคอันว่าหนทาง นั่นนั่นเทียว แล้วก็ขึ้นมาครับโหติ ย่อมมี วิสุทธิยาเพื่อความหมดจด ทัศนศาสตร์ แห่งทัศนะ แล้วก็อัญโยนะครับอัญโย มัคโคอันว่าหนทางอื่น นัตถิย่อมไม่มี นี่ครับยากไหมล่ะครับ ยากแน่นอนนะฮะยากแน่นอน ต่อไปครับเอตันหิแยกศัพท์เป็นเอตังนะครับกับหิ เอตังกับหิ หิเพราะว่า ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย ปฏิปัชฌะ จงดำเนินไป เอตังครับเอตังโยกขึ้นมา เอตังมัคคัง สู่หนทางนั่น มาระเสนปโมหนัง อันเป็นที่หลงทั่วแห่งมาร และเสนาของมาร ศัพท์นี้ มันเป็นศัพท์ต่อเนื่องกันครับ มันเป็นศัพท์ต่อเนื่องกันคือ เสนานั่นแหละแต่ว่าเวลาแปลเนี่ย เขาแปลว่าเสนาแห่งมาร อันเป็นที่หลงทั่ว แห่งมารและเสนาแห่งมารนะครับและเสนาแห่งมาร ต่อไปครับ ต่อไปนะครับตุมเห อันว่าเธอทั้งหลาย ปฏิปันนาเป็นผู้ดำเนินไปแล้ว เอตังมัคคังสู่หนทางนั้น นี่ครับเอตังมัคคังสู่หนทางนั้น เอ่อแลกริสถะจักธรรม อันตังซึ่งที่สุดทุกขสะแห่งทุกข์ แยกศัพท์ออกมาไม่ใช่ศัพท์เดียวกัน หิตัวที่สองเนี่ยแปลว่าแลครับเอตังหิตัวนี้แปลว่าแลนะฮะ ต่อมาครับมาดูต่อเลยครับมัคโค อันว่าหนทาง มะยาอันเรา อัญญายะรู้ทั่วแล้ว ตัวนี้ที่แปลว่ารู้ทั่วนะครับที่แปลว่ารู้ทั่ว เอ่อเป็นปุพพกาลกิริยานะ ไม่เคยได้เจอสักเท่าไหร่เห็นไหมครับนี่คือความยากนะบอกแล้วนะอัญญายะรู้แล้ว แล้วก็อักขาโตกิริยาคุมภาคครับของมัคโคอักขาโตบอกแล้ว โวแก่เธอทั้งหลาย เอาใหม่นะ มัคโคอันว่าหนทาง มยาอันเรา อัญญายะรู้แล้ว อาสัลละ สัลละสัทธนัง มัคคังซึ่งหนทางอันเป็นที่สลัดออกซึ่งลูกศรโอ้ สัลละสัทธนังนะครับเป็นวิเศษณะของมัคคัง มัคคังอาวุธกรรมะในอัญญายะอันเป็นที่สลัดออก แห่งลูกศร อาขาโตบอกแล้วโวแก่เธอทั้งหลาย โอกาสเสียฟอสูงมากเลย แล้วคาถาก็สวยด้วยฮะอยู่ในนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกมีหมดเลยครับพวกนี้เนี่ยตุมเหหิ กิจจังอาตัปปังอาตัปปังอันว่าความเพียร ตุมเหหิอันเธอทั้งหลายกิจจังพึงกระทำกิจจังเป็นกิริยาคุมภาคครับตัวนี้เป็นนัยปัจจัย ในกิในนามกิจนัยปัจจัยเป็นกิริยาคุมภาค แล้วก็เป็นประโยคกรรมวาจกด้วยครับ ต่อไปขึ้นมาครับหิเพราะว่า ตถาคโตอันว่าพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย อักขาตาโรเป็นเพียงผู้บอกโหนติย่อมเป็นตัวนี้เป็นโหนนะโหนติย่อมเป็น ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย ตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายปฏิปันนาผู้ดำเนินไปแล้วหรือผู้ปฏิบัติแล้วก็ได้ผู้ดำเนินไปแล้ว ชายิโน ผู้มีอันเพ่งโดยปกติ ผู้มีอันเพ่งโดยปกติปโมกขันติย่อมหลุดพ้นมารพันธนา จากกิเลสอันเป็นเครื่องผูกแห่งมาร หรือถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะแปลว่า จากเครื่องผูกแห่งมารก็ยังพอไหว ทีนี้เราก็มานั่งพิจารณาว่า ในประโยคที่ผมพาแปลและอธิบายไปแล้วนี้ มันมีตรงไหนบ้างที่มันเป็นประโยคยาก นะมีมีตัวไหนบ้างที่ เราจะต้องแปลทบทวนเพิ่มเติมทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะ ตุมเหหิจิตจังอาตัปปังเนี่ยครับตัวนี้เลยฮะ ถ้าเกิดว่า เราแปลผิดตรงนี้ ถ้าผมเป็นกรรมการสอนนะ เป็นกรรมการตรวจบาลีสนามหลวง ผมจะไม่ให้ผ่านเลยครับ นะผมจะปรับเลย นะยังไงก็ต้องกินฟอครับถ้าแปลผิด เพราะว่ามันเป็นพุทธพจน์ที่เราเจอมาตั้งแต่ ชั้นประโยคตั้งแต่นักธรรมนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอก นะซึ่งคาถาตัวสองแถวแรกไอ้สองแถวข้างหลังก่อนที่จะจบนี่คือคาถาที่อยู่ในนักธรรมนะฮะ นั่งไม่ถนัดก็จะลำบากนิดนึง อ่านะครับสำหรับการแปลในตอนที่หนึ่งก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านที่ติดตามย้อนหลังทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แสดงความคิดเห็นด้วยแล้วก็ท่านที่อยู่ในไลฟ์สดถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ดูทาง YouTube นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์ด้วยก็ได้ แชร์ไปด้วยครับแชร์ให้ไปไกลๆเพราะว่าถือว่าเป็นการสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ